สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับครูแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ กับหนังสือเล่มนี้ค่ะเหมือนเดิมพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ ไหนมาดูซิ คราวที่แล้วเราเรียนถึงหน้าไหนกันแล้ว อ่าคราวที่แล้วเราเรียนถึงหน้าเลข หก วันนี้หน้าเลขเจ็ดนะคะหน้านี้นะคะนักเรียน มาดูซิ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะนับจำนวนภาพ และเขียนวงกลมนะคะวงกลมล้อมรอบจำนวนที่ถูกต้อง อ่าคราวที่แล้วเราก็เรียนไปแล้วเป็นเป็นยานพาหนะต่างๆวันนี้เป็นดอกไม้นะคะนักเรียนมีดอกทิวลิป ดอกบานชื่นดอกกุหลาบ นะคะ เยอะเลยดอกดอกไม้ต่างๆนะคะให้นักเรียนนับแต่ละชนิดเหมือนกันนะคะเหมือนเดิมนะคะนับไปเรื่อยๆหนึ่งอันนี้ดอกชบาใช่ไหมเออนี่ดอกทิวลิปนะคะหนึ่งสองสาม แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆนะคะอ่ะข้างล่างเขามีคำสั่งตรงช่องสี่เหลี่ยมว่าดอกสรุปดอกทิวลิปมีทั้งหมดกี่ดอกคำที่หนึ่งเป็นตัวหนังสือเป็นคำนะคะสออีสีสีไม้เอกสี่สออามอสามสอองอสองมีกี่ดอกนะคะมีกี่ดอกก็ให้วงที่รอบคำที่มันตรงกับจำนวนดอกนะคะต่อไป ดอกที่สองนะคะ อันนี้เรียกว่าดอกบานชื่นใช่ไหมคะ จอเอ เจไม่ตะคูดอเจ็ดปอแอดอแปดกอเอาเกาเกาไม่โทเก้ามีดอกบานชื่นกี่ดอกก็ให้วงกลมที่คำนะคะ ต่อไปดอกกุหลาบใช่ไหมคะ หออาหาหาไม่โทห้าหอโอกอหกสออามอสามนะคะมีกี่ดอกคะดอกกุหลาบก็วงกลมที่คำที่ถูกต้องที่ตรงกันกับรูปภาพทั้งหมดต่อไปดอกสุดท้ายดอกที่สี่จอเอเจไม่ตะคูดอเจ็ดหอโอกอหกหออาหาหาไม่โทห้า อ่ะมีกี่ดอกนะคะดอกแบบนี้มีกี่ดอกก็ให้วงกลมที่คำ เสร็จแล้วทำยังไงเสร็จแล้ว ระบายสีดอกไม้ด้วยนักเรียนนะคะฝึกการระบายสีรู้จักสีรู้จักใช้กล้ามเนื้อเล็กนะคะระบายสีให้หมดไม่ซ้ำกันเลยนะคะหรือใครจะแยกสีดอกตามใจชอบไม่เป็นไรนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย เสร็จแล้วยังไง เสร็จแล้วข้างล่างชื่อดอชอก็คือเด็กหญิงดอชอก็คือเด็กชายนะคะ นามสกุล ชั้นอนุบาลอะไรคะสองทับหนึ่งหรือสองทับสองนะคะสองทับหนึ่งก็เขียนสองทับหนึ่งอนุบาลสองทับสองก็เขียนสองทับสองนะคะ วันนี้คุณครูก็ให้งานกิจกรรมทำหนึ่งหน้าเช่นเดิมนะคะ นักเรียนหน้าเลขเจ็ดนะคะ เล่มนี้นะคะ พัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูก็สั่งงานเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกับครูแพรใหม่ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน